ADV 350 นะครับผม อันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์ 60 วัตต์นะครับ รุ่นแสงกว้างนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นเหลือง ต่ำเหลืองสูงนะครับ 60 วัตต์แสงกว้างมี 2 รุ่นนะครับ มีไฟขาวต่ำและ ไฟขาวไฟเหลืองต่ำนะครับ แต่ไฟสูงเป็นสีเหลืองทั้ง 2 รุ่นนะครับ อันนี้คือไฟต่ำนะครับ แสงกว้างนะครับ 2 เลนเลยนะครับผม สูงต่ำพร้อมกันนะครับ ต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นไฟสูงไฟพาสนะครับ เปิดไฟสูงไฟพาสเดิมของรถนะครับ ก็จะกระพริบตามมือแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดค้างก็คือไฟสูงค้างนะครับ เปิดต่ำอยู่นะครับ เราก็พาสได้แบบนี้ครับ แบบนั้นนะ step ที่ 1 2นะครับ แล้วก็ 3 ครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์แยกหมดทุกตัวนะครับ ลูกค้า นะครับ แล้วก็พ่วงไฟสูงของรถด้วยนะครับ งานติดตั้งของเรานะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ เดินสายไฟมาตรฐานนะครับ ดึงไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงมาเข้ารีเลย์ถึงจะมาเข้าสปอตไลท์นะครับ ไม่ได้ไปดึง ไฟจากไฟหน้ามาใช้นะครับผมไม่มีปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เพราะเราเดินใหม่ทั้งระบบครับผม สนใจก็ทักแชทเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลยครับ SUNBEAM คู่เดียวจบพร้อมประกัน 6 เดือนเต็มครับ